ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักครับ สำหรับวันนี้นะครับนิยายวายเรื่อง เล่ห์รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ ปริยวิทย์นำกลับมาอ่านให้ได้ฟังกันแล้วนะครับ วันนี้เสนอเป็นบทที่สิบเอ็ด บทนี้มีชื่อว่า เฟรินชื่อนี้แปลว่าดินแดนแห่งภูต พาร์ทหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้กันด้วยนะครับจะได้อยู่คู่กับคุณผู้ฟังไปอีกนานแสนนานเลยนะครับ โปรดติดตามรับฟังเร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ บทที่สิบเอ็ดกันได้แล้วครับ ติดตามลุ้นกันว่า ท่านผู้นำจะปกป้อง หมู่บ้านทกสุรีเอาไว้ได้หรือเปล่า โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ เฟริน ชื่อนี้แปลว่า ดินแดนแห่งพูด คำพูดนี้ เฟรินได้ยินตั้งแต่วันที่เขาเกิด เธอเป็นช่อดอกลิลลี่สีชมพูอ่อนหวาน แซมด้วยดอก ไลเซนทัสขาวและดอกยิปโซ เธอคือความภูมิใจของทุกคน แต่มาถึงตอนนี้ เฟรินไม่เชื่อในคำพูดนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น แก ตายซะเถอะ รามส่งเสียงคำรามดังก้องสมชื่อ ก่อนจะเปล่งพลังวิญญาณออกมาจนสุดกำลัง ทันใดนั้นแผ่นดินทั้งทกสุรี ก็สะเทือนเลือนลั่น ทั้งป่าและแผ่นดินก็สั่นไหวไปทั่ว แม้แต่ ภายในหลุมหลบภัย ก็คล้ายกับกำลังจะถล่มลงมา ทั้งก้อนหินก้อนดิน รวมขนาดแตกต่างกันไป ร่วงหล่นลงมาปิดล้อมคนทั้งหลายที่อยู่ภายในนั้นเอาไว้ ราวกับถูกขัง ในขณะนั้น เฮ่อซุนก็พุ่งทะยานตามรามไปด้วยความไวแสง ก่อนจะกระชากร่างของอีกฝ่าย ที่กำลังรวบรวมพลังวิญญาณ ที่แกร่งกล้า หมายจะปิดชีพของคนที่อยู่ตรงหน้า แต่ก็กลับถูกเหวี่ยงร่างออกไปปะทะกับต้นไม้ใหญ่ จนหักโค่นลงไปเลยทั้งแถบ ร่างของรามนั้น แน่นิ่งอยู่ท่ามกลาง ซากของต้นไม้ใหญ่น้อยนั้น โดยที่ไม่มีโอกาส หันกลับมามองเลย แล้วเป้าหมายต่อไป หลังจากนั้นของเฮ่อซุน ก็คงเป็นเฟริน เมื่อสายตาดุเดือดประทับกับดวงหน้าคมอมหวาน กับแววตาแอบสั่นระริกด้วยความเกรงกริ่ง ในเวทอาคมของจอมเวทผู้ควบคุม พลังของอินทรีหิมะที่ยิ่งใหญ่ ราวกับฝึกปรือมานานนับร้อยปี หรือเกิดมาคู่กันก็ไม่ปาน พลังวิญญาณที่มากมายมหาศาลของเหลียนเฮ่อซุน แผ่ซ่านออกมาอย่างไร้ขีดจำกัด สองขาของเขา ก้าวตรงมาหาเฟรินเรื่อยๆทีละก้าว เดาไม่ได้เลยว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งมากแค่ไหน ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันบอกให้นาย ไปหลบอยู่กับพวกชาวบ้านก่อน รอจนกว่าฉันจะกลับไปจัดการ กับนาย ให้ฉันจัดการพวกมันเสร็จ แล้วฉันจะกลับไปคิดบัญชีกับนายทีหลัง <laughs> ท่าทางจะใจร้อน รีบอยากจะถูกฉันดูดซับพลังวิญญาณของสัตว์เวทให้ได้ ได้ เดี๋ยวฉันจะช่วยสงเคราะห์ให้ เฟรินเบิกตากว้างสองขาของเขาก้าวถอยหลังออกไป เรื่อยๆเช่นกัน จริงอยู่ที่ว่า เคยคิดจะยกสัตว์เวทมังกรเพลิงให้กับเฮ่อซุน แต่ทว่า มันยัง ไม่ใช่ตอนนี้ หรือ หรือว่าเขาจะค้นพบแล้วว่า นอกจากการดูดซับพลังวิญญาณโดยตรงจากเจ้าของเดิม ของสัตว์เวทแล้ว ยังมีวิธีอื่นอยู่อีก ไม่ต้องตกใจ ฉันรู้วิธีที่จะดูดซับพลังวิญญาณ เอามังกรเพลิงมาเป็นของฉันแล้ว <laughs> ไม่ ไม่นะ ต้องไม่ใช่วิธีนี้ เฟรินให้สัตย์สาบานเอาไว้แล้วว่า จะยินยอมพร้อมพลีกายให้กับคนที่เขารักเท่านั้น แม้แต่กับยุนเอง เขาก็ไม่เคยได้เต็มใจให้ และต้องมาให้เขายินยอมกับชายผู้โหดเหี้ยมอำมหิตผู้นี้อีกหรือ ไม่นะ จะทำอะไร ไม่ต้องกลัว เจ็บแป๊บเดียว เดี๋ยวนายก็นิ่งไป อย่ามองฉันแบบนั้น เพราะฉันไม่เคยบอกว่าฉันจะไม่ฆ่านาย คิดไปเองทั้งนั้น นั่นสิ คิดไปเองทั้งนั้น จากนั้นในหัวของเฟลินก็กลับขาวโพลนไปหมด เขาทำอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งจะกรีดร้องออกมา ร่างกายได้แต่ดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวด ร่างที่เคยอุ่นกลับเย็นเยือกไปจนสุดขั้วหัวใจ ไอเย็นแห่งพลังสังหารเคลื่อนผ่านมาจากฝ่ามือของเหลียนเฮ่อซุน ทาบทับลงมาบนหน้าผากของเขาอีกทั้งแขนและขาก็ถูกตรึงเอาไว้ ด้วยขนของปีกอินทรีหิมะ นี่เขากำลังจะถูกเฮ่อซุนดูดซับพลังวิญญาณของสัตว์เวทที่อยู่ในตัวของเขา ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ถูกฆ่าให้ตายทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยมร่างกายของเฟรินดิ้นพรวดพราดอยู่ในมือของเหลียนเฮ่อซุน โดยปราศจากเสียงกรีดร้องโหยหวน แต่กลับเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวมาก และไม่สามารถอธิบายถึงความเจ็บปวดเจียนตาย แบบนี้ออกมาเป็นคำพูดได้เลย ในขณะที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายกำลังจะขาดสะบั้นชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย และพัวพันอยู่ระหว่างโลกแห่งความเป็นและความตาย ก็ปรากฏเสียงถ้ำในหลุมหลบภัยถล่มโครมลงมาพอดี เฮ่อซุนถึงได้รามือ รามือจากการฆ่าเขาให้ตาย ไม่ได้ผลแฮะ ทำไมถึงดูดไม่มานะ เอาเถอะ นับว่าโชคยังดี ว่าแล้วเหลียนเฮอซุนก็พุ่งตรงออกไปช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ในถ้ำหลบภัยเอาไว้ด้วยความไวแสง ตอนนี้หมู่บ้านทกซูลีพังราบเป็นหน้ากลอง ท่านผู้นำคนใหม่ผู้โหดเหี้ยมอำมหิตจึงได้พาทุกคนเดินทางย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากอยู่ที่อื่นที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่า ร่างกายที่มีพลังวิญญาณและพลังชีพที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเฟรินก็ถูกเขาลากไปด้วยทุกที่ ถูกรักษาและยื้อชีวิตเอาไว้เพื่อรอคอยที่จะดูดซับพลังวิญญาณจากสัตว์เวทที่ชื่อมังกรเพลิงของเขาไปไว้ในครอบครองอย่างน่าอนาจใจเหลือ ในตัวของเขามีสัตว์เวทอยู่งั้นเหรอ อืม ฉันไม่อยากจะเชื่อลีโด ว่าร่างกายอ่อนปวกเปียกอย่างนี้จะมีสัตว์เวทในตำนานอย่างมังกรเพลิงอาศัยอยู่ได้ สิ่งที่ฉันไม่อยากจะเชื่อก็คือเธอจะลงมือฆ่าคนเพื่อขโมยสัตว์เวทไปควบคุมได้อย่างโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดต่างหาก แต่เฮอก็ช่วยพวกเราไว้นะ มันคนละเรื่องกันไหมฟาน ก็ยังไงเขาก็เป็นผู้มีพระคุณกับเราอยู่ดี ถ้าถ้ำไม่ถล่มลงมา เขาคงฆ่าเฟสำเร็จไปแล้ว ไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ว่าเฮอจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ ดูเขาสิ น่าสงสารจัง อะไรนะ มีใครเอ่ยถึงฉันงั้นเหรอ เฮ้อ น นายมาที่นี่ทำไมอะที่นี่คือทกสุรีแห่งใหม่ และเป็นที่ที่ฉันสร้างขึ้น เพราะงั้นฉันจะไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ฉ ฉัน กำลังรักษาเขาอยู่ คนนอกห้ามเข้านะ ฉันไม่ใช่คนนอก ฉันเป็นคนใน ในทุกพื้นที่ อย่าพูดจาเหลวไหลสิโดจิน และ แล้วเธอต้องการอะไรจากเขาที่กำลังป่วยอยู่ ฉันก็แค่คิดว่าถ้าดูดซับพลังวิญญาณจากเขาตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะเขาจะไม่ขัดขืนฉันไงล่ะ ถอยไปสิ อย่า อย่านะฮะ อย่าทำอย่างนั้นนะฮะ หยุด จับเขาไว้ ฟาน จับโดจินไว้ อะ อะ อะไรนะ เอ่อ ขอโทษนะโด แล้วจากนั้น เหลียนเฮ่อซุนก็พยายามทำแบบเดิมอีกครั้ง จนกระทั่งร่าง ของเฟรินดิ้นพรวดพราด นั้นนิ่งสงบไป เพราะสิ้นใจ แต่ทว่า เขากลับ กระตุ้นการเต้นของหัวใจของร่างนั้นขึ้นมาอีกครั้ง อะไรวะ ไม่ได้ผลวะ เอาไว้คิดหาวิธีใหม่ก็แล้วกัน ฝากดูแลคนไข้ให้ดีด้วยนะครับคุณหมอ ต้องทำยังไงกันนะ ตอนที่ปล่อยร่างของโดจินลงไป เขาก็ทรุดลงไปกองอยู่กับพื้นทันที แล้วก็ร้องไห้ไม่ยอมหยุด ร้องอยู่อย่างนั้นเกือบทั้งคืน เพราะสงสารร่างของเฟรินจับหัวใจ ขนาดจะตายยังไม่ยอมให้ได้ตายดี โถเอ้ย เฟรินนะเฟริน จบลงไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับสำหรับบทที่ สิบเอ็ด ผู้นำคนใหม่ผู้โหดเหี้ยมอำมหิตของเราช่างโหดเหี้ยมเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่า เขาจะไปหาวิธีใหม่เพื่อมาจัดการ แย่งเอาสัตว์เวทของเฟรินไปไว้ในครอบครองยังไงอีกนะ โปรดติดตามรับฟังได้ในตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด มาลุ้นตอนต่อไปด้วยกัน ในวันถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ